บ่ต้องรับก็บ่เป็นหยังดอก
หนูจะไปดูพ่อเหรอ
เข้าใจตรงกัน
ดูพ่อ
โอ้ยดูพ่อ
ไปยังอยู่ตรงนั้น
พ่อ
หากจำบ่ผิดแล้วจะต้องเป็นพระชายาพิมพรเป้าหมายของพวกเราอยู่ไหน
โอ้ยน่ารักน่าชัง คนสวยจะไปดูพ่อค่ะ
เสด็จพี่เพคะ ก่อนที่เสด็จพี่
สิ บ่อยากเล่นออกไปหน้าห้านน้ำพอติ
จะเข้ามาบอกกับผู้แม่ผู้สาวนะเสด็จพี่ต้องพูดจาสุภาพเรียบร้อยนะเพคะหวานหวาน
เสด็จแม่ย้ำนักย้ำหนาว่าจะต้องหลอกเอาพระชายาพิมพรไปเป็นเครื่องมือไปเป็นสู้
ตาหักว่าพี่น้อง
เพื่อ แก้แค้น
ไหนน้าอาร์ตอยู่ไหนอ่ะ
ของพวกเรา
แม่นละเพคะ
บ่ต้องเป็นห่วง เว้าเรื่องตัวคนมาหาตัวอยู่แถวตลาด
สุดที่ไหน
เห็นน้าอาร์ตไหมคะ
โกสุมนี่เป็นจอมพยอเลย เรียนวิชาหมากินความคิดจนว่าได้เกรดซีอาจารย์อยากอายเลยล่ะเว้ย
ตาไหมมันตาหน่วยเดียวกันกับเมีย
จังว่าตัว คักบ่คักตั้งแต่ซุ่มมาตะโคราชนี่ก็มาย้อนบอยสิริชัยเด้อ
เดินไปลูก
นั่งพอวอยู่เนี่ย
อยากนอนอยู่แต่ว่าก็อยากมาเบิ่ง
มาเลย
เอาเนี่ย
เออ
พระชายาพิมพรเป็นได้สารตะปูห่างสั้น
จักเสียวอันไหนก่อนวะติ
แต่ละตรง
นั่นเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวไปว่าคือลิงเหงาแต่
เท่าให้เท่าขาด อันพี่น้องยังเข้าใจว่าเป็นหัวหน้าลิงอยู่บุงโกสุมเด้อ เมวึง หลายคนมาถามข่าวได้ยินข่าวว่าปีนี้ยายบึงบ่มีแห้งเรามาล่ำน้ำหมูบ่ว่าสั่น แก้ข่าวเด้อเราบ่ได้ป่วยเราบ่ได้มีแห้ง
อืม
แต่ว่าเราเฒ่าซื่อๆแต่ว่าเฒ่าปีนี้เฒ่าต่างเก่าต่างหลังเฒ่าเฒ่า
มาดูพ่อจริงๆเนาะลูกเนาะ
ฉันกล้อมสิเดี๋ยวก็รับดิ
มาล่ำปีนั้นในแขวเต็มโปปากอยู่แต่ว่าปีนี้แขวทั้งเทิงคูออกหมด
มันตื่นแล้วก็ว่าอย่าง
นอนไหม
แล้วยังแต่พี่โสปิวแวะแวะอยู่
หนูนอนไหมอ่ะ
เจ้าจะยาหยังก็รักษา
หนูง่วงไหมคะ
ง่วงไหม
มารยาทเด้อ
แม่เสี่ยวไปนอนผัดปิดผ้าม่านไว้
เว้าดีเป็นสีเต็ปากเว้ามากก็เป็นสีหูสิ
ก็อยากเข้าไป
เออ
เป็นสีแดงไหม
เออ
แต่ว่าอัน
ยาย
ผู้นี้คันรับ
ได้
เอาบอยายเจ้าแหม่เพิ่นบ่ทันได้เฒ่าเด้เนี่ย
บ่อยาก นอนเลยแม่นจั่งใดก็นอนได้คันอยากนอน
อันวันนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้
บ่คันได้ถึงที่สุดซื่อๆ
เจ้าได้ลูลาป้าเปียอะไรได้อันใดบ่เป็นตะเว้าอย่าเว้า
ขอมือหน่อย
อย่า
เอามือพี่
ขอมือหน่อย
ถือสมถือสาเด้อยา
แจ็คหน่อย
ขอมือหน่อย
เด้อ
มือพี่แจ็คหน่อยดินี่นี่นี่
ค่ะ ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว
เพชร
น้องเพชรครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นเป็นพัชยาพิมพรบอ
แม่พิมพรนี่พิมพ์บุ
ท่านสื่นนอนปะ
ไปบ่
โอ้
หาพ่อไหม
ถวายบังคมพระยาค่ะพัชยาพิมพร
ออกฉากไหม ออกฉากไหมเดินไปหาพ่อไหมไปไหม
เอ ดูพระองค์ทรงเศร้าสีพระพักตร์บ่สงสัย
ไปไหมไปหาพ่อไหม
ไปไหม
หาพ่อไหมคะ
มีเรื่องใดในใจบ่น้อพระองค์เจ้า